ไปดีทุกคนยินด <sw to> <worldwide> ีตอนหับเข้าสู่โซนแอลูกสาวล่าเด้อ คลิปนี้สิาพาทุกคนมาหลินบุญสวงเฮือสะวันนาเขตเนาะตลาดในพาไปมาหลินบุญเนาะสิาพาทุกคนเลาะเบิ่งบุญสวงเฮือสะบันจะไปถ่ายรูิปแถวของมันแดดได้ทั้งคนไปทางวัทุกคนไปบ่อนกุ้งไม้ของผมพวกนี้คือชี้ถ่ายบรรยากาศตอนกลางเวรหาเบิ่งมาทุกคนบุญสวงเฮือสะวันนาเขตใกล้เติร์นเลยคือที่ว่าบุญไม่ได้ เป็นเสวงอยู ian, es ่แคมของนี่เลยเสวงอยู่กลางของนี่เลยแหละแคมของมันนี่มาหล่อกราซาคนสวยสบายดี นี่แมนน้องนะเรียนนะเพิ่นกำลังสีฟ้อนเนาะมันเป็นเมืองชุด้ายด้วยเพิ่นซีฟ้อนพิทพี่เนาะต่วหนังสิือยูเด็กว่าสีหล่อใปข้าวเหน่งกายดีได้้าบอลหนัง้อนเป็นตะแคง นี่ก็คือทีมสีพายนะเป็นกำลังสีไปซ้อมก่อนแข่งเนาะออามาหลอกกผสมหล่อยี่ใดมาได้เบิร์ตอนแข่งตอนซ้อมเลย สง่งผูบาลงนี่นละผูบาก็ลงลงายเฮือนดี่ค่ะเนยเนยส่งภูบาขาลงแล้วเนี่เป็นเหตคิดว่บเป็นโอมนได้เิ่มาท้ายเฮือนมาเกิัายเฮือน ພັນມິນນາມານຳເນາະຕົກຂຶ້ນມາເປີດຫ້ອງເປີດຕາມົນມາສັນໄດ້ໃກ້ສະໄລດເດະໄດ້ມາຕະຫມົາຍ <c oughs> มาหอดกลางคืนเพียงพากันมาหยางเหาะยังบุลาบยังบุลาบกลางคืนคนสีหลายกว่ากลางเวนทุกคนตอน,นี้ซักะหอดบุญเนาะทุกคน,ก,น,คน,ก,น,คนกลางคืนมากลางคืนไกลเติบอยู่ได้เพื่อสิมาหอดนี่กะสิพากันหยางเหาะจนเนี่ยจหนห่อยสิส่วนกันไปลอยกระทงจากสิได้ลอยรือบอ กำลังซูเลกันนวัวรอยกระทงแล้วสิไปไซโต้บ่มีหูบตอนรอยกระทงมาให้เบ่งสำหทุกคนเพราะว่าเมืดน้ำบริททยหลังจากตกลงกันแล้วเขาก็มานั่งนั่งจิเบเปียจะเน็กจะกหน่อยเนอะและสิคอยกลับอันนี้มิเตโมขู่กันทั้งนั้นเลยทุกคนเด้ออันนี้ก็ะมองมตั้งแต่ตอนเฮียนเนาะ ตอนเพียนอาเพียนวิชาซีบเนาะสมเฮาจบครูบทสองเด้อแต่ว่าข่อยบริสอนเนาะแต่ว่าหมูได,ด้สอนเป็นสาวครูแล้วสมเฮาก็สิคอนังจิบจักเล็กจักหน่อยก็สิกลับแล้วทุกคนคลิปนี้มันขอปิดไปสนีน้เลยทุกคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้วยเด้อบ๊ายบาย